อนุโมทนาบุญกับวันนี้ที่เราประชุมกันนะคะ ว่านักปฏิบัติสตรีสี่สตรีวันนี้ก็ทหารเอกถือว่าทหารเอกก็แล้วกันเพราะแต่ละคนทหารเอกของพระศาสนา เพราะแต่ละคน ตั้งเป้าไว้คือไม่อยากเกิดนะก็ไม่อยากเกิดก็ไม่ต้องพูดคำว่านิพพานไม่อยากเกิดก็ที่ไปก็คือนิพพานอยู่แล้ว มันเป็นที่ไปอยู่แล้วถ้าไม่เกิดแต่ถ้าไม่ถึงนิพพานยังไงมันต้องเกิด อันนี้มันไปด้านหลังหรือมันไปด้านหลัง มันไม่ได้มาด้านหน้า มันก็ไปเห็นน้องฝนอย่างเดียว เราจะให้มาด้านหน้า โอเคนะคะ <laughs> โอเคไปเห็นน้องฝนเฉยเลยจ้ะไปเห็นคนสวยอย่างเดียวว่ะ <laughs> ก็จะถ่ายคนสวยอย่างเดียวว่ะ โอเคนะคะลูกแล้วก็เลยว่าเราสนทนากันมา2 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ3 ชั่วโมง ก็อนุโมทนาบุญ แลกเปลี่ยนความรู้กันแต่ว่าญาติธรรม ผู้มีศรัทธาแรงกล้า ก็ถึงจะเข้ามาล่าสุดมาเป็นน้องคนเล็กแต่จิตไม่ใช่ จิตเสมอกันแล้วก็ภาวนามาด้วยกันกี่ภพกี่ชาติเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ ก็พระธรรมถือว่าพระธรรมจัดสรรถือว่าพ่อแม่ครูอาจารย์โดยเฉพาะสถานที่ตรงนี้สถานที่ขอบเขตพระศรีมาก็จัดให้พวกเราได้พบได้เจอกัน แล้วที่นี่มีข้อถาม ผู้ถามก็ถามผู้ตอบก็ตอบก็เป็นขั้นตอนผู้ตอบก็ตอบภาคปฏิบัติที่ตัวเองปฏิบัติมาก็ท่านเห็นยังไงท่านก็พูดอย่างนั้นก็ตามเนื้อหาแล้วท่านก็เข้าถึงธรรมชาติแล้วผู้ที่เข้าถึงธรรมชาติก็คือหมด แทบจะหมดแทบจะไม่เหลือแล้วค่ะเพราะโลกเราคือโลกธรรมชาติเป็นโลกอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นแต่ว่าผู้ถามผู้อยากผู้ตามรอยตอนหลังเนี่ยอยากรู้ว่า เข้าถึงตรงนี้ได้เนี่ยมาจากฐานไหนมั่งค่ะก็เลยว่าเขาก็รู้แต่ว่าเรื่องสมถะกับวิปัสสนา เป็นที่ตั้งหรือว่าก็ทานศีลภาวนาก็คุยกันจนเข้าใจแล้วเรื่องทานศีลภาวนา คุยกันเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วทีนี้เขาก็ถามต่อเรื่องของ ภาวนา แล้วก็ผู้ตอบผู้ศึกษามาที่ท่านเข้าถึงธรรมชาติแล้วท่านก็บอกว่า ยังไงก็ต้องมีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทค่ะยังไงก็ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเกิดจากตรงไหนท่านก็บอกว่ามันมีสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาสามอย่างนี้ต้องเอื้อกันต้องไต่ขึ้นมาแต่ถ้าภาคปฏิบัติแล้ว มันไม่ใช่ไต่มันเป็น อย่างนี้ค่ะสุตตมยปัญญานี้ค่ะผู้ที่ฟังจนตรัสรู้ธรรมเป็นบางข้อที่ข้องใจก็เรียกว่าผู้ฟังแล้วได้ธรรมแล้วบรรลุธรรมที่ข้องใจอันนี้คือสุตตมยปัญญาของทางภาคปฏิบัติค่ะแล้วทีนี้ จินตามยปัญญาอันนี้คืออ่านแล้วแตกฉานแล้วก็ตัดได้วางได้สละได้ละได้อันนี้ผู้ที่อ่านจนได้ฆ่ากิเลสเป็นบางตัวเป็นบางชิ้นเป็นบางหน่วยเป็นบางแขนงเป็นบางหมวดเป็นบางเพราะว่าพวกเรามีกิเลสเยอะก็คิดดูสิคะ จิต มันมีเจตสิกนะคะ เจตสิกมีกี่ตัวล่ะคะทางภาษาปฏิบัติก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะท่านเรียนเพราะนั้นเจตสิกคือความคิดความปรุงของสังขารตัวคิดตัวปรุงดังนั้นจินตามายปัญญานี้คืออ่านแล้วท่านก็ได้บรรลุธรรมเลยแต่ไม่ใช่บรรลุธรรมจนเป็นจนแจ้งจนทะลุหมดทุกข้อ ทุกขั้นตอนของอวิชชาแต่ก็ได้ฆ่าไปเป็นบางตัว อันนี้เมื่อกี้สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาก็คือก็ต้องภาวนานี่ปฏิบัติแล้วค่ะนี่ปฏิบัติแล้วก็จะได้ด้วยตนของตนเอง ก็จะเกิดฆ่ากิเลสได้จะสังหารกิเลสได้จะวางได้จะสละได้สรุปแล้วภาคปฏิบัติ3ตัวนี้ จะว่าเอื้อกันก็ไม่ใช่ มันเป็นแล้วแต่ใครจะได้จากตรงไหนอันนี้ภาคปฏิบัตินะคะ ทีนี้ท่านก็มาสงสัยว่าลงมืออย่างไรเช่นไรถึงจะถึงขั้นว่าเราอะ เกิดปัญญาเพราะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงอวิชชาทั้งหลายทั้งปวงมันจะสิ้นด้วยปัญญานะแล้วปัญญาเอามาจากไหนก็พระศาสนาก็ในตำราโจทย์การบ้านที่เราเรียนมาเรียกว่าปริยัติก็ท่านก็สอนอยู่ในตำราว่าการปฏิบัติก็ต้องมีลงมือปฏิบัติ ท่านเรียกว่าสมถะกับวิปัสสนาสองอย่างเป็นหลักของการดำเนินสมถะก็คือ โลกก็รู้กันทั่วโลกว่าคือสมาธิ พอออกจากสมาธิ ก็เข้าสู่วิปัสสนา สรุปแล้วก็มีสมถะกับวิปัสสนาเป็นการลงมือเพื่อ ให้เกิดปัญญา แต่ สมถะนั่นก็คือให้จิตมีกำลังให้จิตมีพลังให้จิตไม่สอดสายออกไปปรุงแต่งเรื่องของโลกโลกเรื่องของธรรมชาติของมันเพราะว่าจิตมันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่มันเวียนว่ายตายเกิดมันแวบแวบแวบมันหนีได้ไวเพราะมันเป็นเรื่องของการไปของมันเพราะคำว่าธรรมชาตินะคะถ้าเข้าถึงธรรมชาติเราจะรู้เรื่องจิตมันไป เพราะเราเผลอหน่อยเดียวสติเผลอหน่อยเดียวมันก็ไปแล้วท่านถึงได้ว่ามีการ สมาธิซะก่อนทำสมาธิซะก่อน ก็เหมือนผู้เคยเล่าว่าถ้าครูสอนนักเรียน ถ้าครูไม่เรียกนักเรียนเข้าห้องครูจะสอนใครล่ะคะเพราะนั้นสมาธิก็คือให้จิตมันสงบให้จิตมันอยู่ไม่ส่อสายไปข้างนอกแล้วทีนี้มันไม่ต้องจำเป็นต้องขั้น3ขั้นสมาธิมี3ขั้นในพระศาสนาก็คือว่า ขั้นไม่ต้องให้ถึง3ขั้น ก็ได้เพราะว่าพ่อแม่ครูอาจารย์สอนไว้แล้วเพราะว่าถ้ารอ3ขั้นตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายก็คงจะไม่ได้ทำวิปัสสนาเพราะอะไรเพราะขั้นอัปปนาขั้นสุดท้ายของสมาธิมันใช้เวลา12ชั่วโมง ถึงวิกฤตมันถึงจะถอนฉะนั้น พ่อแม่อาจารย์ท่านก็บอกเราแล้วว่ามันถอนแค่คณิกะอุปจาระ ก็ใส่งานให้มันเลยก็ทำวิปัสสนาได้เลยวิปัสสนาที่ว่านี้คืออะไรก็ ในภาคปฏิบัติท่านให้กำหนดกายเวทนาจิตธรรมนี่อันนี้ก็เป็นภาษาย่อที่สุด หรือสติปัฏฐานสี่ก็อันนี้ก็เป็นภาษาอันเดียวกันสติปัฏฐานสี่ก็คือต้องแยกโจทย์สติปัฏฐานสี่นี้คือชื่อ คือโจทย์คือการบ้านเราต้องทำความเข้าใจสติปัฏฐานสี่ก่อนแต่นี้เรากำลังจะเข้าสู่วิปัสสนานะคะพอเราถอนจากสมาธิแล้วเราจะทำวิปัสสนาละเพราะเขาทุกคนอยากทำวิปัสสนาเพราะว่าวิปัสสนาคือการเดินปัญญาและถ้าไม่ทำวิปัสสนาเราจะไม่เกิดปัญญาเด็ดขาดเพราะว่า วิปัสสนาคือคำสอนพระพุทธเจ้าว่าให้เรา ทำเพราะว่าหลักการดำเนินมันมีสองอย่างสมถะวิปัสสนาเพราะฉะนั้นเรากำลังจะทำวิปัสสนาอันนี้ยอมรับว่าย้อนย้ำค่ะเพราะว่ามันต้องย้ำค่ะเพราะว่าเราย่อให้ท่านฟังเราไม่กระจายออกกว้างๆเพราะภาคปฏิบัติภาคปริยัติมันต่างกันนะภาคปริยัตินี้ท่านมีแขนงมีกิ่งก้านมีสาขามีดอกมีผลต้นไม้ทั้งต้นกว่าจะไปถึงยอดไม่รู้มันกี่กิ่งกี่กิ่งแต่ทีนี้เราก็ยังย่นย่อที่สุดให้มันออกผลเลยนะก็เลยต้องย้ำ เพราะนั้นการปฏิบัติ ของพระพุทธศาสนา เพื่อต้องการให้เกิดปัญญา ปัญญาเท่านั้นถึงจะปล่อยจะวางจะละจะสละได้เพราะว่าปัญญา มันมีอำนาจนะแล้วก็ มันมีพลัง ที่เราวางไม่ได้ละไม่ได้เป็นสมุจเฉทก็เพราะว่าปัญญาเรายังไม่ถึงที่สุดยังไม่ถึงขนาดที่ว่ามีความแก่กล้าจนถึงพลังสุดๆ ของปัญญามันก็มีหลายขั้นนะคะ คำว่าปัญญาต้องคู่กับสติอยู่แล้วแต่สติเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ค่ะแต่ก็ต้องพูดค่ะเพราะเราลงทำสมาธิปั๊บปัญญามันก็ไอ้สติมันก็ควบคุมอยู่แล้วพอเราทำวิปัสสนาเหมือนกันสติมันก็ควบคุมอยู่แล้วเพราะสติเนี่ยไปไหนไม่ได้เด็ดขาดเพราะมันเป็นของธรรมชาติเพราะสติเป็นคู่กับปัญญาเพราะว่าเป็นความต้องการของใจใจต้องการให้ เดินวิปัสสนาให้เดินปัญญาให้ภาวนาเพื่อแดนพ้นทุกข์เพื่ออยากจะออกจากทุกข์เพื่ออยากตัดภพตัดชาติเพื่อไม่อยากมาเกิดเพราะฉะนั้นก็เลยใจเป็นผู้ต้องการฉะนั้นสติกับปัญญาเลยต้องเป็นผู้รับใช้ สองตัวนี้มันมีโดยธรรมชาติที่อยู่ออกมาจากใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นผู้มีอำนาจใจเป็นผู้เลือกใจเป็นผู้ต้องการใจเป็นผู้ เปิดธรรมเข้ามาถ้าใจไม่เปิดธรรมเข้ามาจ้างเราก็ไม่มาพบกันจ้างก็ไม่ภาวนาถ้าใจไม่เปิดแต่ใจมีหน้าที่รอเสวย รอกิน รอรับ เพราะมันเป็นธรรมชาติท่านถึงเรียกใจคือพระราชา รอรับจากทหารเอกทั้งหลายทั้งปวงทหารเอกของพระราชาก็มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตัวจิตที่ว่าสังขารนั่นแหละค่ะที่ตัวทำงาน ให้กับใจนี่เรากำลังระงับตัวสังขารนี่แหละค่ะ อันนี้จะย้อนกลับมาอีกแล้วนะคะเมื่อกี้ลากออกไปมันจำเป็นต้องลาก วิปัสสนาก็สรุปแล้วก็ท่านให้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมที่แท้มันเป็นภาษาโจทย์เป็นภาษาชื่อเป็นชื่อผู้ร้ายแต่ไม่ใช่ตัวผู้ร้ายตัวผู้ร้ายก็คือกายเวทนาท่านให้พิจารณากายกายคืออะไรกายคือรูปรูปคืออะไรรูปคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เพราะคำว่าพิจารณากาย กายมันคืออะไรล่ะคะมันก็คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอยู่แล้วแล้วภาษาเรียก ภาษาศาสนาเรียกรูปนะเพราะนั้นรูปก็คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันนั้นสติปัฏฐานสี่ก็ต้องพิจารณา กายนี้ ธาตุสี่นี้ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทำไงมันถึงจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พ่อแม่ครูอาจารย์สายพระป่ามีวิธีให้พิจารณาเห็นกายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ โดยการพิจารณาอยู่สองแผนก แผนกหนึ่งก็คือเห็นธาตุทั้งสี่นี้มันแปรสภาพไม่เที่ยงมันไม่คงที่ มันแปรสภาพตั้งแต่ไปแรกเกิดจนกระทั่งเติบโตจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่จนกระทั่งเป็นผู้เป็นสูงวัยจนกระทั่งเป็นผู้มีอายุจนกระทั่งเป็นผู้มีชราในที่สุดสภาพของธรรมชาติธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่มาประชุมกันนี้มันไม่สามารถจะต่อสู้กับธรรมชาติได้มันก็ต้องมีมรณะ เพราะฉะนั้นท่านให้พิจารณาเห็นถึงขั้นอนัตตา แล้วทีนี้ นี่กายนะคะท่านบอกกายเวทนาขณะเดียวกันเวทนามันจะเกิดขึ้นที่ใจกับที่กายคือความไม่สบายใจก็คือเรียกว่าเวทนาแล้วความร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วย ร่างกายเกิดปัญหาร่างกายเกิดทุพพลภาพร่างกายเกิดได้รับเจ็บเพราะว่าเกิดแก่เจ็บร่างกายต้องได้รับท่านก็เลยเรียกสติปัฏฐานสี่กายเวทนาเพราะนั้นเวทนาจะเกิดแน่นอนเกิดทางใจเกิดทางกายแล้วท่านให้เราทำอะไรท่านให้พิจารณาเวทนาที่ใจให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเช่นเดียวกันกับเห็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทำยังไงถึงจะเห็น เห็นค่ะเพราะว่าเห็นทุกข์ทุกข์มาจากไหนทุกข์มาจากสาเหตุแห่งกรรมกรรมมาจากไหนกรรมมันคือการกระทำใครเป็นผู้กระทำอวิชชาเป็นผู้กระทำอวิชชาอยู่ที่ไหนอวิชชาอยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นใจเป็นผู้กระทำซะเองเพราะใจเป็นวิชาเพราะใจเป็นอวิชชาเลยทำความผิดเพราะใจยังไม่ได้ฟอกยังไม่ได้นำธรรมเข้ามาปฏิบัติยังไม่ได้เอาธรรมมาสอนใจเพราะนั้นผู้ทำกรรมก็คือตัวเขาเมื่อตัวเขาเมื่อเราปฏิบัติกรรมนั้นก็ส่งผลช่วงที่เราภาวนา พอส่งผลท่านเลยเรียกเวทนา กายเวทนาเพราะนั้นเราก็ค้นหาเวทนาที่เกิดทุกข์ที่เกิดที่แท้เป็นสิ่งที่เราทำ มันมาจากเราทำแล้วเรายอมรับสภาพว่านี่หนอ ทุกข์ที่กูเสวยอยู่นี่ ทางใจก็เป็นผลที่กูได้กระทำไว้เมื่อรับอย่างนี้ปั๊บก็แสดงว่าปัญญาเกิดแล้วเมื่อปัญญาเกิดแล้วเวทนาทุกข์ของทางใจอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเป็นธรรมชาติมันรู้ว่าเราอ่ะมีปัญญารู้เท่าทันมันเลยแล้วมันก็ถอยไปเวทนาทางใจดับด้วยใจดับด้วยปัญญาดับด้วยสติดับด้วย กำลังของการภาวนา กายเวทนาจิต นี่เมื่อกี้เกิดทางจิตเกิดทางใจทีนี้ถ้าเกิดทางกาย ก็เราอาจจะวิกลพิการเราอาจจะทุพพลภาพเราอาจจะเสื่อมเสียตรงไหนของร่างกาย จนมันเป็นเพราะกายเป็นเรือนรังของโลกอยู่แล้วเพราะมนุษย์หนีไม่พ้นที่จะได้มีโรคไม่มีโรคใดก็โรคหนึ่งมันเกาะมันเป็นที่อยู่ของมันเพราะธรรมชาติแล้วแต่มันจะเกิดตรงไหน จะเกิดโรคอะไรขั้นโรคของปัจจุบันของคุณหมอท่านมีเรื่องโรคหัวใจโรคกระดูกโรคตาโรคปากโรคคอโรคจมูกโรค เชื้อราโรคผิวหนังแล้วแต่ละมันจะเกิดตรงไหนเราก็ต้องทำใจอีกทำใจพิจารณาเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอีก ยังไงอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นความไม่เที่ยงของ อาการที่เกิดทางร่างกายว่าโอ๋หนอมันเกิดได้แล้วก็พอดีแผนโลกวันนี้เขาก็พัฒนามีคุณหมอคอยรักษาเราก็เอาไปซ่อมเอายามาทาให้มันเอายามากินให้มันเอายามาฉีดให้มันหรือถึงขั้นผ่าตัดก็พามันไปผ่าตัดเราไม่ทุกข์กับอาการที่เกิดที่กายเราไม่มีปัญหากับอาการที่กายกับการเกิดที่กายเพราะท่านเรียกว่ากายเวทนาเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเมื่อเราผ่านเวทนาทางใจได้เราต้องผ่านเวทนาทางกายได้ด้วยเพราะเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทำไมเห็นมาจากตรงนั้นเห็นเพราะว่า เราทำกรรมใจทำกรรมใจทำบาปใจเบียดเบียนร่างกายสัตว์โลกด้วยกันเบียดเบียนอะไรมั่งเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเวลาเกิดมาปฏิบัติธรรมมันถึงได้รับเวทนาทางกายกายต้องได้รับแน่นอนเพราะว่ากรรมมันตามมาเอามันตามมาทวงแล้วมันจะทวงตอนที่เราภาวนาตอนธรรมดาถ้าเราไม่ภาวนามันไม่ค่อยทวงมันถือว่ามึงยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่กูมาทวงเมื่อไหร่ก็ได้แต่นักปฏิบัติสู่แดนพ้นทุกข์มันรู้ว่ามึงกำลังจะออกจากโลกมึงกำลังจะหนีโลกมึงกำลังจะออกจากโลกสมมติไปอยู่โลกวิมุตติตามพระพุทธเจ้ากูเลยทวงเอาทวงเอาทวงเอามันเลยเพราะนี้แหละนักปฏิบัติจะเจอเวทนา กายเวทนาจิตนะ เพราะฉะนั้นก็เวทนาเกิดทางจิตเวทนาเกิดทางกายก็ได้เรียนให้ ลูกหลานชาวปฏิบัติถือโอกาสเล่าสู่ฟังนะคะภาคปฏิบัติให้รู้เท่าทันเรื่องของวิปัสสนานี่คือวิปัสสนาคือพิจารณาลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งเวทนาใจทั้งเวทนากายเพราะเรารับกรรมเราเบียดเบียนด้วยกายไว้เขาก็มารับเขาก็มาเอาเราที่กายดังนั้นเรารู้เท่าทันมันก็เจ็บที่กายแต่เราไม่เจ็บที่ใจเพราะอะไรเพราะ ปัญญาเรารู้เท่าทันแล้ว สติเราก็ควบคุมตลอดใจก็เลยได้เสวยความจริงว่าโอ้กูร่างกายกูอาศัยอยู่มันเป็นแผลมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่แท้กูไปเบียดเบียนเมื่อเพื่อนมนุษย์ไว้จะแบบไหนก็ตามโอ้กูรับกรรมกูต้องรับกรรมถ้ากูไม่รับกรรมกูก็ออกจากโลกใบนี้ไม่ได้เพราะนั้นเกิดเวทนาทางกายทางใจผู้ที่ปฏิบัติจะไม่สะทกสะท้านจะไม่สะเทือนจะไม่มีความเจ็บปวดจะไม่มีความเวทนาจะไม่ทุกข์เลยค่ะนี่ค่ะว่าปฏิบัติคำว่าปฏิบัติวิปัสสนาแต่ว่าอย่างนี้ขออนุญาตเดียวนะคะ ลูกหลานเพราะว่าอายุเยอะแล้วพูดหน่อยก็ขอแห้งค่ะ ก็อันกำลังพูดเรื่องวิปัสสนาเดินปัญญา เพื่อให้เข้าถึง ความจริงของพระสัจธรรมคำสอนว่าเดินยังไงวิปัสทำยังไงเรียกวิปัสสนา ให้จิตใจมันกล้าหาญชาญชัยที่จะละที่จะปล่อยที่จะวางได้ก็เดินอย่างนี้ล่ะค่ะ ทานเราก็ทานแล้วทานจิตทานใจทานขนมนมเนยทานแล้วไปอามิสบูชา ศีลเราก็รักษามาแล้วให้ดีมันก็เป็นฐานอยู่แล้วเป็นกำลังอยู่แล้ว ภาวนาเราก็ภาวนาอยู่นี่ไงคะสมถะวิปัสสนาเมื่อทำวิปัสสนาวิปัสสนานี่เป็นที่จะสังหารอวิชชาสังหารกิเลส พอเราปล่อยได้วางได้เรารู้เท่าทันเวทนาที่เราได้รับทุกข์และสุขทีนี้ สุขมันต้องมีอยู่แล้วเพราะมีธรรมชาติว่าไม่มีมนุษย์ตนใดที่มาเกิดในโลกใบนี้จะไม่ทำบุญสุนทานจะไม่ทำความดีมันทำความดีควบคู่กันอยู่แล้ว เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นธรรมชาติที่ได้เกิดก็เพราะว่ามีความดีกับความชั่วนี่แหละค่ะถ้าไม่มีความดีกับความชั่วไม่ต้องเกิดค่ะไม่มีต้องไม่มีทั้งสองอย่างถึงจะไม่เกิดค่ะท่านถึงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางแปลว่าไม่มีผู้ละบาปบำเพ็ญบุญและเป็นผู้ว่าไม่เอาทั้งบุญทั้งบาปเป็นผู้ละทั้งบุญทั้งบาปเป็นผู้ไม่ยินดียินร้ายทั้งบุญทั้งบาปนี่ถึงจะเรียกวิปัสถึงจะเรียกสมถะวิปัสสนาถึงจะเรียก มัชฌิมาปฏิปทาภาษาทางศาสนาภาษาศัพท์ภาษาบาลีภาษาทาง ที่ลูกหลานเรียนกันมาแต่นี่เราพูดภาษาทำจิตกันนะคะก็เป็นว่าเรา กำลังพูดถึงเรื่องว่า อย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ลุกไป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 มัวแต่ไปหาอุปมาอุปไมยก็จะหลงทางเหมือนกันล่ะค่ะบางทีไปหาอุปมาอุปไมย มาเปรียบเทียบมาเป็นข้อยืนยันก็เลยหลงว่าเมื่อกี้ไปถึงไหนลูกหลานผู้ฟังก็แย้งๆมาให้ฟังมั่งก็ได้นะคะว่าเมื่อกี้กำลังบอกไปถึงไหนกำลังบอกเรื่องว่า เราไม่ยินดีเราไม่ยินร้ายก็คือมัชฌิมาปฏิปทาแล้วเราไม่ยินดียินร้ายได้ยังไงก็นี่แหละค่ะกำลังเดินวิปัสสนาเดินแล้วเดินอีกทำแล้วทำอีกพิจารณาพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาจนกว่าเราจะวางเรื่องของทุกข์ให้ได้ เพราะมันรู้ที่ไปที่มาแล้วนี่แล้วทีนี้ต้องทำซ้ำซักๆท่านมีอุบายพ่อแม่อาจารย์ท่านมีอุบายพระสายป่ามีอุบายอุบายให้คลี่คลายเมื่อกี้บอกแล้วค่ะว่าเราจะเอาแบบไหนเอาแบบกำหนดมรณาสติเอากำหนดเรียกว่ามรณาสตินี่คือกรรมฐานวิปัสสนา ต้องเดินต้องคิดต้องนึกต้องจินตนาการต้องกำหนดเอากำหนดขึ้นมาว่าตาย อันนี้มรณาสติเป็นกรรมฐานเป็นวิปัสสนานะคะ ก็นึกถึงตายว่ามนุษย์ตายอะไรไปก่อนมันถึงจะตายอ๋อถ้าลมไม่ดับมันไม่ตายเด็ดขาดเราก็นึกว่าอ้าวธาตุลมไปแล้วเหรอนะเพราะตอนนี้ธาตุไฟก็ตามไปเพราะว่ามนุษย์ตายแล้วตัวจะเริ่มเย็นเพราะธรรมชาติน่ะถ้ามันชุมกันประชุมกันอยู่มันก็มีทั้งลมทั้งน้ำทั้งลมทั้งไฟมันก็อุ่นทีนี้พอตายจริงๆลมไปแล้วน้ำไปแล้วไฟไปแล้วน้ำก็ต้องไปอีกน้ำทั้งหลายทั้งปวงก็จะออกจากทวารทั้งเก้า ไหลออกทั้งเก้าเพราะทวารเปิดแล้วเพราะถ้าเมื่อลมดับทวารต้องเปิดทวารทั้งเก้าก็มีหูตาหูตาสองหูสองจมูกสองปากหนึ่งทวารหนักทวารเบาใช่ไหมลูกหลานแล้วทีนี้มันจะไหลออกมาเองโดยธรรมชาติเพราะมันไม่มีสายลัดสาย ตึง ปิดมันไว้แล้วเพราะว่าร่างกายนี้มันเสื่อมแล้วร่างกายนี้มันพังแล้วถ้าเป็นเครื่องจักรก็พังแล้วแต่ใช้ไม่ได้แล้วไม่ต้องซ่อมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทวารสี่เก้าทวารนี้มาเลยเปิด นี่ธาตุน้ำก็ไหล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 นี่เรากำหนดนะคะกำหนดคิดได้ค่ะเดินเดินนี่แหละค่ะเราเรียกว่า วิปัสสนากำหนดไปให้เห็นเราก็นึกให้เห็นภาพด้วยนะคะลูกหลานอันนี้วิปัสสนามรณานุสตินะคะวิธีวางรูปนะคะวิธีให้ตัดรูปได้เป็นสมุจเฉทไม่ให้ยินดีในรูปเลยนะในธาตุสี่ดินน้ำไฟเนี่ยค่ะในร่างกายเรานี่แหละค่ะถ้าไม่ให้ยินดีต้องทำตรงนี้ต้องทำมรณานุสติต้องกำหนดจนกระทั่งมันขึ้นอืดขึ้นพองนะเมื่อกี้ธาตุน้ำไหลใช่ไหมคะลูกหลานธาตุน้ำไหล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 มันก็ต้องไหลมันต้องไหลอยู่แล้วค่ะมันต้องเน่าเพราะธาตุไฟกับธาตุลมไม่มีแล้วมันกำลังจะไปธาตุที่สามมันกำลังจะไปมันเป็นธรรมชาติมันก็ขึ้นอืดขึ้นเน่าขึ้นพองขึ้นสุดท้ายมันก็ไหลเละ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 เป็นธรรมชาติมันก็สมมติเราตายอยู่กันทุ่งไร่ทุ่งนา มันก็ ไหลลงนองลงกับพื้น ส่วนธรรมชาติแดดมันก็มาเผาผลาญดูดซึมไปส่วนที่เปียกๆแฉะๆสุดท้ายมันก็ตกผลึกเป็นธาตุเดียวกับดินนะอันที่พวกเนื้อหนังทั้งหลายมันก็เปื่อยไปแต่กระดูกยังเพราะมันเป็นสิ่งที่ส่วนที่แข็งที่สุดของมนุษย์เพราะฉะนั้นกระดูกนี้มันก็จะแต่เราก็นึกถึงคำสอนเมื่อนี้คำสอนสอนว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกอย่างที่ในโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไร คงอยู่คู่โลก ทุกอย่างเกิดขึ้นไม่ตั้งอยู่แล้วไม่ดับไปเป็นไม่มีเพราะนั้นโลกนี้เป็นโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราก็โยนิโสมนสิการนึกถึงสภาวะธรรมภายนอกต้นไม้มันตายมันยังมันแก่นมันต้นใหญ่ขนาดไหนลำต้นขนาดใหญ่ขนาดไหนเปลือกกระพี้มันยังเปื่อยยังเน่ายังเป็นสลายยังเป็นยุ่ยผงแม้แกนในมันก็ต้องเป็นผุยผงเหมือนกันถ้ามนุษย์ไม่เอามาทำฟืนมาเผาถ่าน มันกาลเวลามันก็จะเป็นผุยผงมันก็มาดูกเรามันก็จะเป็นผุยผงเป็นผุยผงแน่นอนเพราะว่าการแล้วเวลามันจะหนีคำสอนพระพุทธเจ้าไปไม่ได้เพราะว่ากระดูกเราแข็งแค่ไหนแข็งแค่ไหนมันก็ต้องเป็นผุยผงอยู่นั่นแหละกำหนดไปกำหนดให้เป็นผุยผงถือว่าเราทำวิปัสสนามรณานุสติวิธีดับวิธีปล่อยวางรูป ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟคือทำอย่างนี้แล้วเราจะได้ดับแล้วเราจะวางมันได้ แล้วมันจะมามีการตัดสินเพราะฉะนั้นเราทำถึงอนัตตากระดูกถึงอนัตตาแล้ว แล้วทำอีกนี่เองค่ะเรื่องของเรื่อง ทำอีกทำยังถึงทำอีกก็กำหนดว่าเรามาเกิดใหม่ ทำไมเราถึงเกิดใหม่เพราะว่ามึงยังไม่สิ้นอาสวะมึงยังไม่สิ้นกิเลสอ่ะมึงยังมี อาสวะอยู่มันก็มาเกิดมาเกิดก็ไงแก่มาตายอีก ก็กำหนดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยค่ะธาตุลมไปก่อนธาตุน้ำไปธาตุลมธาตุไฟธาตุลมไปธาตุไฟไปธาตุน้ำไปธาตุดินไปกระดูกไปทีหลังเป็นผุยผงกำหนดทำทั้งสิ้นนี่คืองานวิปัสสนาที่จะให้ปัญญาแก่กล้าที่อวิชชา จะอยู่ไม่ได้จะหนาวเพราะว่าเป็นหลักของภาคปฏิบัติสายพระป่าหรือสายที่ท่านเอาการบ้านเอาโจทย์เอาตำรา มาเรียนมาศึกษาแล้วแปลออกมาคือวิธีทำ นี่คือวิธีทำวิปัสสนาแล้วอีกวิธีหนึ่ง โลกของภาษาภาคอีสานท่านเรียกว่าแยกกายหรือม้างกายแต่ที่จริงแล้วก็คือแยกชิ้นส่วนธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนกันเมื่อเราแยกเราแยกหนังแยกเนื้อแยกกระดูกแยกเครื่องใน แล้วก็เป็นสี่ส่วนไหมคะหนังเนื้อกระดูกเครื่องใน และทำการเผา ก่อฟืนก่อไฟ เอาน้ำมันราดทำการเผาเผาจนกระดูกเป็นอนัตตากระดูกเป็นเท่าฐานกระดูกเป็นผุยผงกระดูกเป็นเนื้อเดียวกับฟืน สุดแล้วเนื้อที่เราแยกออกมาสี่ส่วนที่เราแยกเนี่ยมันเป็นถูกเผาจนเป็นขี้เถ้าหมดแล้วขี้เถ้านั้นยังไม่จบถ้าเราเพราะท่านบอกเราว่าอนัตตา เราต้องให้ถึงอนัตตาถ้าไม่ถึงอนัตตาเสียรู้เสียรู้มารเสียรู้กิเลสเสียรู้อวิชชาเพราะฉะนั้นเราต้องเห็น ขี้เถ้าเป็นดิน เราต้องกำหนดดูว่าขี้เถ้าที่เราเผาเมื่อกี้เราต้องเขี่ยลงไปในพื้นดินแล้วกำหนดให้เห็นว่าดินกับขี้เถ้าเกินเป็นเนื้อเดียวกันแล้วถึงจะเรียกว่าเราทำวิปัสสนาขั้นแยกกาย ทั้งธาตุทั้งสี่ แบบไม่ใช่มรณสติอันนี้แบบสดๆแบบอสุภะก็ได้ค่ะเรียกว่าอสุภะก็ได้นะคะเพราะว่าแยกสดๆกรีดออกมาก็เห็นน้ำเลือดเห็นเนื้อหนังเห็นเส้นเอ็นเห็นอย่าง อุกอาจเหมือนเนื้อสัตว์ เราลอกหนังสัตว์ยังไงตัวเราก็ไม่ต่างกันเลยเพราะเราก็คือสัตว์แต่เราเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐเท่านั้นแต่ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เลย เนื้อก็มีเหมือนกันเอ็นก็มีกระดูกเหมือนกันหัวใจตับไตมีเหมือนกันกับสัตว์ทุกชนิดทุกอย่างเลยแต่เนื้อหนังมังสาของสัตว์กินได้มนุษย์กินได้แต่มนุษย์นี่ไม่กินเพราะพระเจ้าบัญญัติว่าไม่ให้กิน สัตว์10 ชนิดที่พระองค์ไม่ให้กินมีมนุษย์หนึ่งในจำนวน10เพราะนั้นมนุษย์ที่จริงมันก็กินได้ เพราะนั้นท่านเลย พระศาสนาพ่อแม่ครูอาจารย์สายพระป่าท่านให้เราพิจารณา กรรมฐานนี้วิปัสสนานี้ให้คลี่คลายอุบายมันเป็นอุบายคลี่คลายให้ลูกหลาน ชาวตัวเองนี่แหละค่ะให้ตัวเองนี่แหละค่ะเห็นว่าตัวเองมันยึดมันมีอุปทานมันมีความยึดมั่นในตัวในตนมันไม่ยึดมั่นในตัวตนคนเดียวมันออกลูกมามันก็ยึดลูกมันมันว่าลูกมันลูกสาวลูกชายมันลูกมันเอาไปยึดลูกอีกแล้วไปห่วงลูกอีกแล้วอย่างนี้แต่เราต้องวางเราก่อนเดี๋ยวเราก็วางลูกได้เองละจ้าเพราะนั้นเราวางตัวเองให้ก่อนนะเราจะวางตัวเองได้ยังไงก็ทำอย่างนี้ละค่ะทำวิปัสสนาทำแล้วทำอีกอันนี้ก็ทำแล้วทำอีกนะคะลูกหลานวิปัสสนาตกลงมีสองสายนะคะสาย แยกธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแล้วก็ทำลายแล้วก็สายมรณสติกำหนดตาย อันนี้นี่เรียกวิปัสสนามีสองทางส่วนธรรมะมีทางมีแล้วแต่จะเลือกแล้วแต่ท่านจะเอาพุทโธพุทโธพุทโธให้จิตสงบหรือท่านจะเอายุบหนอพองหนอให้จิตสงบหรือท่านจะดูลมเข้ารู้พูดลมเข้าออกโธนี่ก็คือนี่คือสมถะแล้วแต่ท่านจะพาเลือกเอาหรือท่านจะเอาเกสาโลมานาขาทันตาตาโจตาโจเกสาโลมานาขาทันตาท่านจะเอาอุบายไล่ ยืมกรรมฐานห้ามาไล่ให้จิตสงบก็ได้เพราะจิตมันสงบยากจิตมันดิ้นรนเราก็ไล่ให้มันมีงานเพิ่มหน่อยเกสาโลมานะคะทันตาตาเจ้าตาเจ้าทันตานะคะโลมาไล่มันอยู่นั่นแหละค่ะไล่จนกว่ากลับไปกลับมาอย่าไม่ให้หลงทีนี้มันไม่ไปไหนเพราะเราบังคับให้มันจำ ท่านเรียกว่าอนุโลมปฏิโลมอันนี้ก็มายับยั้งให้จิตไม่ปรุงแต่งไม่ให้จิตต่อสายได้เพราะนั้นกรรมฐานที่ สมถะมี40ห้องท่านถึงบอกเลือกเอาค่ะก็มีมรณานุสติเนี่ยแหละค่ะมีอะไร ภาษาบาลีก็ เล่าสู่ลูกหลานฟังไม่ได้นะคะแต่รู้แต่ว่าแยกแล้วมันเป็นส่วน ตอบไม่ทันนะลูกหลานนะเรื่องเอาเป็นว่า40ห้องก็หมายถึงแยกนี่แหละค่ะแยก เพราะว่า มันเป็นภาษาเรียนเป็นภาษาจำเป็นภาษาปริยัติเป็นภาษาอยู่ในตำราถ้าจะเอาชื่อมาบอกลูกหลานตอนนี้มันบอกไม่ทันเพราะจะเร่งเวลาไม่อยากพูดเยอะไม่อยากพูดนาน มันจะเสียเวลาของอะไรอ่ะของลูกหลานจะฟังบางทีลูกหลานสมัยนี้ยุคไม่อยากฟังนานอยากฟังสั้นๆแล้วก็อยากฟังไม่แล้วอยากเข้าใจด้วย แล้วว่าลูกหลานยุคนี้ก็โชคดีนะ มีเครื่องแบบนี้ให้ส่งถึงที่ก็นับว่าเป็นโชควาสนาก็ลูกหลานก็อย่าขาดพลาดโอกาสอย่าเสียโอกาสอย่าพลาดเวลารีบศึกษาเอาเถอะเรียกว่าป้อนถึงบ้านป้อนถึงปากป้อนถึงที่อยู่ ก็คือโลกของโซเชียลโลกของเฟซบุ๊กโลกของอะไรเนี่ยเขาทำกันอยู่เนี่ย แม่ก็ ยายแจ้ ร้อยเอ็ดก็ขอปฏิญาณตนไว้ชีวิตที่เหลือก็ถวายงาน คือเราทำอะไรทำสิ่งที่ในตัวรู้ในตัวได้ประโยชน์ตัวเองได้ประโยชน์แค่ไหนก็พูดแค่นั้นไม่ได้พูดเกินในตัวตัวเองรู้แค่ไหนก็พูดแค่นั้นเพราะพูดเกินในตัวไม่ได้ค่ะมันผิดมันเข้าข่ายอุตริมนุษยธรรมเพราะฉะนั้นยายแจ้ไม่พูดหรอกค่ะเพราะว่า ไม่อยากอุตริมนุษยธรรมเพราะมันขาดจากความเป็นลูกของพระพุทธเจ้าทันทีถ้าเป็นพระคุณเจ้าก็ขาดจากความเป็นสงฆ์ทันทีโทษหนักเลยอุตริมนุษยธรรมเพราะนั้นที่พูดสู่ลูกหลานฟังประสบการณ์เกิดจากใจเกิดจากจิตเห็นตัวเองเป็นอย่างนี้ไปแล้วเห็นตัวเองเข้าใจอย่างนี้ก็มาแบ่งปันลูกหลานแล้วแต่ลูกหลานจะดำเนินไป เราพูดเหลียวไปนะลูกไหมลูกหลานเป็นว่า สมของ การอยากปล่อยอยากวางอยากพ้นทุกข์ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดก็การดำเนินก็มีหลักทานศีลภาวนาเนี่ยไม่มีแค่นี้ทานจิตทานใจให้ไปเป็นทานนะลูกหลานนะเราภาวนาอย่างที่เราสู่กันฟังแล้วเราทำแล้วทำเล่าเหมือนกันนะไอ้ม้างกายหรือแยกกายแล้วก็เผาตนถือเป็นอนัตตาจนเป็นขี้เถ้านะก็ต้องทำแล้วทำอีกทำทำทำจนกว่ามันจะตัดสินมันตัดสินแน่นอนค่ะมันทำไมถึงตัดสินมันมีอุบายค่ะเพราะว่าใจมันนั่งดูสติมันคอยควบคุมปัญญามันคอยตรวจส่องมันเห็นความจริงมันเห็นความจริงเห็นซ้ำๆซากๆมันเลยว่าโอ้กูเข้าใจแล้วมึงผ่าให้กูดูมึงแยกให้กูดูมึงเผาให้กูดูกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วพอบอกเข้าใจแล้วเท่านั้นละจ้ะมันก็จะตัด มันก็จะเป็นตัดสินถ้าตัดสินนี้ก็ ท่านจะทำวิปัสสนาอีกไม่ได้แล้ว เท่ากับท่านข้ามวิปัสสนาขั้นดับรูปได้แล้ว แต่ลูกหลานต้องเข้าไปสู่ขั้นดับนามต่อไป ขั้นดับนามก็คืออาการของใจ ใจก็มีเป็นขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นใจคือขันธ์ห้า คือจิตวิญญาณ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คืออาการสี่อย่างออกจากใจ เพราะใจเป็นเบอร์หนึ่งก็เลยหนึ่ง หนึ่งคือใจ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือสี่ สรุปแล้วขันธ์ห้าจริงๆ คือดวงจิตดวงวิญญาณ ดวงที่เวียนว่ายตายเกิด ดวงที่ว่ามีตัวรู้มีผู้รู้นี่แหละค่ะ ตอนนี้ตัวรู้ธาตุรู้นี่แหละ ถ้ายังตราบใดที่ใจยังอวิชชาอยู่ธาตุรู้ตัวนี้ก็จะรู้แต่อวิชชา รู้ไปหมด รู้ไปสามแดนโลกธาตุแต่เต็มไปด้วยอวิชชา ยังไม่เปลี่ยนเป็นวิชา เพราะฉะนั้นตราบใดที่เราทำวิปัสสนาขั้นนี้แล้ว ใจที่เป็นอวิชชาจะเปลี่ยนเป็นวิชาทันทีนะเพราะว่าแต่ต้องค่อยๆคลี่คลายไปนะลูกหลานนะ นี่เดี๋ยวใช้เวลา ลูกหลานเข้ามาสนทนากันประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ แต่แม่แค่คลี่คลายสู่ลูกหลานฟังก็ประมาณไม่กี่นาที ก็จะเอวังนะลูกหลานนะว่ามีอะไรค่อยว่ากันใหม่นะแล้วก็ถามกันใหม่นะตกลงเอาแค่นี้นะมุทอนุโมทนาบุญนะลูกหลานนะสาธุ